อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ อ่าแยกหน่อนะครับออดิบ ที่เลี้ยงไว้นะครับก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ตัวแรกตรงนี้ก็คือเป็นด่างขาวแบบลายวากิวนะครับลายด่างขาวกระจายเต็มใบ นะครับก็คือตรงนี้เพิ่งแยกนะครับเพิ่งแยกเมื่อกี้นี้เลยนะครับต้องถ้าเกิดว่าสนใจแบ่งนะครับก็ต้องรอให้รากน้องเขาเดินดีให้เขา แทงมาอีกสักใบหนึ่งนะครับถึงจะจัดส่งให้ได้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นด่างขาวเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นโอกิเลยนะครับโอกินาวา อ่านะครับแต่ตัวนี้มันมีปัญหาว่ามันเผือกนะครับมันเผือกบ่อยมากนะครับอันนี้ผมก็ลองสูตรดินใหม่นะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะมีติดเขียวมาบ้างไหมนะครับ ข้างหน้านี้เป็นอ่าด่างขาวนะครับสามสี นี่นะครับอันนี้โดน หนอนกินไปนะครับ อันนี้ใบแรกเขานะครับเดี๋ยวเราดูใบใหม่นะครับว่าเขาจะ ด่างสวยไหมนะครับตัวนี้เป็น หยาดพิรุณนะครับหยาดพิรุณด่างก็ใช้ได้นะครับพอสมควรเลยนะครับอันนี้ใบแรกนะครับ อันนี้ใบใหม่เขานะครับ ตอนนี้ก็เป็นหยาดพิรุณเหมือนกันนะครับอันนี้ด่าง half เลยนะครับเขียวเกือบเกือบ half เลยเห็นไหมฮะ อันนี้ใบกาบนอกนะครับกาบนอกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวมันก็ทิ้งไปนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นใบใหม่ดีกว่า นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็น หยาดพิรุณเหมือนกันนะครับนี่นะครับด่างสามสีเลยสวยมากนะครับหยาดพิรุณนะครับ อันนี้สไตล์ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด่างขาววากิวนะครับตัวนี้ เขาค่อนข้างสวยมากนะครับผมได้แบบนี้มา ต้นนี้ต้นที่สี่แล้วนะครับนอกนั้นจำหน่ายไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ต้นพวกนี้ ใครเห็นก็ชอบนะครับเพราะว่ามันด่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นด่างขาวสามสีนะครับ นี่นะครับจะรอใบใหม่เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นเหลืองอันดามันนะครับอันนี้ใบนอกนะครับส่วนอันนี้เป็น ใบใหม่นะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรออีกใบหนึ่งเนาะเรามาลุ้นกันตัวนี้เป็นวากิวนะครับ ตัวนี้ด่างน้อยมากนะครับอ่าตัวนี้หยาดพิรุณนะครับ ดูความด่างนะครับ สวยมากนะครับ เขากัดสีออกมาจะสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหลืองอันดามันนะครับ อืมนะครับ นะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็เล็งๆเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้ผม น้องเขาขึ้นใบใหม่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็ค่อยแจ้งราคากันตอนนั้นละกันนะครับโอเคยังไงขอบพระคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม